สัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ ธัมมังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพ วิญญูหีติ สังฆังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ สุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ ยะติทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกาสันติ ข้าพระเจ้าขอนอบน้อมนมัสการซึ่งสมเด็จพระพุทธศาสดาจารย์เทวาธิเทพองค์เรืองเดชผู้ทรงแสดงสวัสดิประเภทโดยอเนกในเหล่าสัตว์ทั่วไตรภพ อาหนึ่งข้าพระเจ้าขอนอบนบอภิวาทซึ่งพระธรรมพุทธานุสาสน์อันสูงสุดนำมาซึ่งวิมุตติบริสุทธิ์สิริสวัสดิ์แก่สรรพสัตว์ทั่วทั้งมนุษย์และเทวดาผู้ปฏิบัติดี อันหนึ่งข้าพเจ้าขอนอบน้อมอัญชุลีแด่พระอริยสงฆ์พุทธสาวก ผู้รับมรดกคือสวัสดิธรรมสมบัติกระทำซึ่งพุทธภัตติยสวัสดิ์ให้ปรากฏในตนโดยสามารถ ด้วยเดชอำนาจแห่งนมัสการซึ่งวิมุตติสารโสติยากรวัตถุทั้งสามไตรรัตน์ ขอสัพพพิบัติอุปัทวันตรายและสิ่งไม่พึงประสงค์ทั้งหลาย จงเสื่อมสูญหายสนิท ขอสิ่งเจริญใจและสัพพสิริสวัสดินิราชภัยจงบังเกิดมี ทั่วสถานมณฑลพิธีณวัดเทพสรธรรมาราม จังหวัดปทุมธานีแห่งนี้ ข้าพเจ้าจะขอประกาศอัญเชิญชวน เทพยดาทั้งมวลทั่วทั้งสมันตจักรวาล อีกทั้งเทพยดาที่ปกปักรักษาอภิบาลพระพุทธปฏิมาประธาน อุโบสถพุทธเจดีย์สังฆิเสนาสนะ ในอารามสถานวัดเทพสรธรรมารามแห่งนี้ ขอทุกๆพระองค์จงทรงมีสมนาหารสดับซึ่งคำประกาศแห่งข้าพเจ้านี้ด้วยทิพยโสตประการเทอญ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.